ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ช่วงบ่าย แก่ๆนะครับ ของวันจันทร์ที่ 13 น่าจะ 13 เนาะ <laughs> พอดีนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ทำการทดลองนะครับ ทดลอง แล้วก็ส่งต่อนะครับส่งต่อเทคนิคดีๆนะครับ ให้กับเกษตรกร นาๆนะครับ หลายๆท่านนะครับ ว่าในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ เรา ควรจะเลี้ยงแบบไหน เลี้ยงยังไง นะครับ พอดีมันจะมี ลักษณะที่เกษตรกรหลายๆท่านนะครับ ใช้เวลา 3 เดือน 4 เดือน หอยยังไม่โตนะครับหอยยังไม่โต ก็เลยจะมาแชร์นะครับ ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ส่วนตัวนะครับ ในการเลี้ยงนะครับ ว่าจะทำยังไงให้มันโตได้อย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่พึ่งอาหารอย่างอื่นเลย ใช้เป็นจำพวกพืชผักนะครับสาหร่ายนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ่อนะวันนี้มีเวลานิดหน่อยวันนี้อยู่ที่บ่อ ฝั่งนู้นจะเป็นบ่ออนุบาลนะครับ ถ้าใครได้ติดดูใน Facebook ดูอะไรผมจะอนุบาลไว้2บ่อนะครับ เป็นการเพาะพันธุ์อนุบาลลูกหอยอยู่2บ่อแล้วก็มาทำแยกเมื่ออายุได้1 เดือนนะครับย้ำนะครับว่า1 เดือน ต้องแยกนะครับ1 เดือนต้องแยกกรณีที่แนะนำให้นานาแยกเนี่ยมันมีข้อแตกต่างนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันสามารถได้ผลเกินคาดนะครับ ดีกว่าเราจะไปแบบ2 เดือน 3 เดือนหอยยังเป็นตัวเล็กๆอยู่นะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงหรือนานาผู้เลี้ยงเนี่ยก็อยากจะเลี้ยงแล้วก็อยากจะเห็นหอยเชอรี่สีทองเติบโตนะครับ เติบโตเมื่ออายุได้2 เดือนก็อยากเป็นหนุ่มสาวอาจจะเริ่มหัดวางไข่3 เดือน อาจจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถึง4 เดือนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้เลย ดูใกล้ๆเลยครับให้นานาดูใกล้ หอยเชอรี่สีทองนะครับ1 เดือน 9 วันนะครับให้ดูชัดๆนะครับ1 เดือน 9 วัน มีนานาหลายๆท่านสงสัยเฮ้ย1 เดือน 9 วันทำไมโตจัง กล่าวในที่นี้นะครับ หอยเชอรี่สีทอง เลี้ยงในการเลี้ยง จะโตไม่เท่ากันนะครับ บางตัวจะโตมาก บางตัวจะ อาจจะเป็นลดหลั่นนะครับลดหลั่น ตัวเล็กลงมาหน่อยนะครับ1 เดือน 9 วันก็ ใช้ประมาณเหรียญ5เหรียญ10เหรียญบาทจะมี พร้อมกันนะครับ เป็นหอยเชอรี่สีทอง เหรียญ5เหรียญบาทเหรียญ10ผมจะพาเดินนะครับ พานานาเดินไปดูทุกบ่อที่อายุเท่ากันนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างอยู่มาเลยครับ 1 เดือน 9 วันนะครับ บ่อนี้นะครับ อันนี้บ่อนี้ต่างหากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ประมาณ50 สตางค์บ้าง ไซส์เหรียญบาทบ้าง นะครับ การให้อาหารเราไม่ต้องให้เยอะนะครับ ให้แค่พอกิน แค่พอประมาณนะครับ กันน้ำเน่า ไม่จำเป็นต้องให้เยอะ อันนี้ก็1 เดือน 9 วัน พาดูใกล้ๆ1 เดือน 9 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาน้าๆดูก่อน แล้วจะพาลงไปดูบ่อที่เราทำการฟักอนุบาลเพื่อเอาขึ้นมา ว่าอายุเท่ากันมันจะโตแค่ไหน นะครับ อันนี้ก็1 เดือน 9 วันนะครับ หลักๆเลยนะครับ ที่นี่จะเป็นแหนแดงนะครับก็ฝั่งนู้นจะเป็นอาหาร พาน้าๆเดินดูก่อน1 เดือน 9 วัน เท่ากันนะครับ อันนี้ตัวเล็กมากนะครับ1 เดือน 9 วัน ไป เดี๋ยวผม จะเล่าสู่น้าๆฟัง ส่วนตัวนะครับ ก็ สาเหตุนะครับ <laughs> สาเหตุที่น้าๆเห็น หอยที่ผมเลี้ยงอยู่ในกระชังเนี่ยในกระชังบกที่เห็นเนี่ยในระบบกระชังบกโดยที่ไม่มีออกซิเจนนะครับ เป็นระบบน้ำนิ่งๆเนี่ย อายุเท่ากันเนี่ยทำไมความเจริญเติบโตนะครับ มันไม่เหมือนกัน นี่คือใจความหลักนะครับ ใจความสำคัญที่จะเล่าสู่น้าๆฟัง เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างเนาะพาน้าๆไปดูข้างล่างโอเคแล้วครับ ตามมาเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ่ออนุบาลนะครับ ที่ผมทำการ คัดหอยเชอรี่สีทองขึ้นไป เพื่อขุนข้างบนนะครับ โดยบ่อหอยบ่อนี้นะครับ การอนุบาลเนี่ย1 เดือนกับอีก 9 วันเช่นกันนะครับ1 เดือนกับอีก 9 วัน เรามาดูข้อแตกต่างนะครับ ว่าที่ผม อยากจะแนะนำน้าๆเกษตรกรทุกท่านเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียยังไง มาดูเลย ข้อเสียก็คือเหนื่อยแหละ <laughs> ต้องย้ายบ่อยหน่อย ดูครับ ให้นาๆดูเชอรี่สีทองนะครับ ประมาณนี้ ให้นาๆดูนะครับ ไม่รู้ ว่าเห็นไหม อายุเท่ากันนะครับ ย้ำก่อนนะครับว่าอายุของเขาเนี่ยเท่ากันนะครับ แต่การเจริญเติบโตเนี่ย ไอ้ตัวนี้ประมาณ เท่าเมล็ดข้าวโพดนะครับ อายุเท่ากัน1 เดือน 9 วัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่ผม แนะนำให้น้าๆเนี่ยก็คือ พยายามย้ายนะครับ อันนี้ผมย้ายเมื่อวานทั้งวันเลย นี่ อันนี้ เพิ่งย้ายนะครับ เมื่อเราย้ายบ่อยแค่ไหนนะครับ หอยก็โตเร็ว เท่านั้น นะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ ก็เลยอยากแนะนำให้น้าๆเกษตรกรนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียก็คือเหนื่อย <laughs> นะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร มันจะได้เจริญเติบโต ได้อย่างดีนะครับ สำหรับ คลิปหน้านะครับคลิปหน้า เนี่ย เราจะมาพูดถึงหอยเชอรี่สีทองเปลือกบางกับเปลือกหนา นะครับ เปลือกบางกับเปลือกหนามันมีข้อดีข้อเสีย แตกต่างกัน แบบไหนนะครับเลี้ยงแบบไหนดี นะครับ สำหรับนานาเกษตรกรจะมีทั้งแบบทำเป็นหอยเนื้อ และหอย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับส่วนสีเนาะ สีเนี่ยผม ทดลอง 2-3 เดือนแล้วทดลองมา 2-3 เดือนแล้วมีนานาหลายๆท่าน นะครับยังสงสัยอยู่ว่า เชอรี่สีทองเนี่ย เลี้ยงดีๆไปทำไมกลายเป็นสีอีกสีหนึ่ง บางนานาบางท่านเลี้ยงจากอีกสีหนึ่ง เปลี่ยนมาสีหนึ่งผมก็ทำการทดลองอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะเป็นเพราะน้ำนะครับบางที แต่ ส่วนตัวนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยมัน น่าจะเป็นสายพันธุ์สัก 90% นะครับไม่ให้เต็มร้อยนะครับสัก 90% แต่ว่าน้ำกับสิ่งแวดล้อมพืชผักเนี่ย นั่นก็เป็นปัจจัยเหมือนกันนะครับเมื่อมีตะกอนมีสนิมมันจะชอบเกาะ นะครับการเปลี่ยนแปลงจะ เปลี่ยนแปลงไม่มากถ้าเป็นเชอรี่สีทองนะครับ โอเคนะครับคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าเราถึงจะมาเล่ากันเรื่อง เปลือกบางกับเปลือกหนานะครับว่า แนวทางการเลี้ยงเราจะเลี้ยงในลักษณะไหนแบบไหนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ประสบการณ์ต่อๆกันไปนะครับเป็นกำลังใจให้ ช่องเกษตรพันธุ์ไทยด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหนนะครับ <laughs> ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับโอเคนะครับ